สองสาม
ก็ถ่ายให้ผม
มาปราสาทศรีขอรภูมินะคะทุกคน
เดี๋ยวส่งให้อะไร
นี่
มีมีไลน์พี่พี่จูเหรอ
มีมีรวมมีรวม
สับเบอร์โทรศัพท์ก่อน
เบอร์โทรศัพท์ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไลน์เข้าเบอร์โทรศัพท์เข้าเข้าเบอร์โทรก่อนเออเมมชื่อเขาว่าเป็นชื่อ พี่จูเอ่ออะไร
เจป้ายเท่าไหร่คิด อ่ะ เอาเร็ว โอ้ยได้มะละกอจ้า
นี่นี่ไทยอันสวยสีไม่เห็นยังชอบเลยแบบ
เออใช่
มันชอบบรรยากาศ
วัดหางจระเข้ บรรยากาศ
ไปแล้วไปเล่าให้ฟังนะ
นี่ ได้แล้ว
เรากินเบียร์ตอนเย็นเออเออเดี๋ยวค่อยมาเด้อเออเดี๋ยวแต่ไปตลาดก่อนเดี๋ยวไปหา
เออเออเดี๋ยวจะไปนั่ง
โอเค
เออ
เดี๋ยวแต่แต่ไปก่อน
ไปไปก่อนนะพี่ต้อย
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดี แข็งแรงนะลุง
แข็งแรงจำเองไม่ได้เดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวเสร็จนี้ค่อยออกอ๋อ
จิมกินถั่วไหม
ถั่วต้ม
หายากนะ
โอเคแต่ปากแดง
เส้นมันอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวใจเย็นๆเออ อุ้ย
เอามา
อะไรหลาว
ป้าปากแดงอยู่นี่
จ้า
อะไรเหล่ายาย
จ้า
ป้ากุ้งจอมป้าอยู่ไหน
นี่เราอยู่นู่น
อ๋อ
ตรงนี้ยังไม่ได้จัด
ป้ามาทำอะไรอ๋อมี
อ๋อมาขายตรงนี้ด้วยสามร้าน
ขย ขยายสาขานะคะ ป้าบ้านไอเหลานะ
เหลาสุรินทร์เหลา
ป้าขายครึ่งโลเท่าไหร่
ครึ่งโลเจ็ดสาขานี่มาเมื่อวาน
จริงเหรอ
จ้า
ครึ่งโลเจ็ดสิบบาท
จะไว้กี่ปีล่ะ
ป้าป้าถามก่อนน้องสักใส่กระปุกอ่ะมันเดินทางไม่ไม่แตก
ไม่ห่อไปนั่น
ขาย
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
เดี๋ยวนะคะโอ้ทำ
อันนี้เจ็ดสิบ เดินคะแนนกับเมียนนั่นน่ะ
นาทีเอามาพีไหม
โอ้อะไร
เอามาพีตัว
โอ้
จะกินกับไอ้เนี่ยแหละเอามากินกับ
กินกับปลาจอมนะทุกคน
เดี๋ยวนะคะทุกเท่าไรล้านสิบยี่สิบเอายี่สิบเดี๋ยวมาให้พวกสามสาวสี่สาวคน ตามคิวเนาะ
เอ๋เอากี่ถุง
ตามคิว
ผม เนี่ยเราอย่าเอาลมออกนี้ใส่ลมนะ
ต้องต้องจำไง
จ้าถูกต้อง
อายุเยอะแล้วเหลา
ถูกต้องเหลา
อายุเลยเลยเหลา
หลักเจ็ดแล้วเหลา
เหลาสุรินทร์เหลานะคะ
เป็นทวดได้แล้วเหลาอันนี้สุรินทร์เหลา
ใช่
ถ้าไม่เหลามาไม่ถึงสุรินทร์เหลา
เหลาเราก็ต้องแหลม
อยู่สุรินทร์อยู่สุรินทร์ก็ต้องกินสุรานะ
เออไม่กินสุราก็
เป็นเทวดาสุรินทร์
เป็นเทวดา หนูก็เป็นนางฟ้าดิ
ที่ไหนไม่ที่ไหน
อันนี้นะ
ของหนูเอาสามสิบ
เออ
เฮ้ย
เออ
ลื่นๆมา
เย้ลืมแล้ว
เอ้ย
หาเร็วกว่านี้ไม่มี
นี่เร็วแล้วเหรอ
อ๋อนี่เร็วแล้ว
อ่าเจ็ดสิบบาท
ยา โลนะคะแป๊บ
แล้วก็สามสิบบาท
นี่เขามาส่งเมื่อวานร้อยห้ากิโลเนาะค่ะ
ตั้งหลายแถมสักท่อนเนี่ย
นี่
เอากินของเขาไปแล้ว
โจ๊กแถวศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ยกเองเลยอะ
แล้วก็เหลือเป็นชายไทยนะครับ
บอกว่าเคยกินพวก
เอาคนนั้น
เคย
นี่ ขอบคุณค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่ใกล้บ้านเราพอดีเลยค่ะ มาขอพรขอโชคขอลาภสุขภาพดีก็ได้นะคะ แต่ก่อนมีลิเกมาเล่นประจำนะคะ เราชอบมาดูลิเกตรงนี้น่ะ
ห้าถ้วยห้าชามแล้วนะ
ขอเป็นหน้าขายกินได้อยู่ทั่วบ้าน
ขอให้ลูกหลานรวยๆมาทำบ้านให้แม่ สวยๆนะ
พวกคุมใส่ได้ เออได้ได้เออใช่ใช่ได้อยู่ไปเลย จริงเลย
อ๋อ ซื้อไปหลายใบแล้วขอรางวัลที่หนึ่งขนมจีนนะคะ ตะกร้าขนมจีนที่คนอยากได้ เป็นไปได้ของ
เพราะว่าเดี๋ยว เฮ้ยมันเลือกให้กูนะเนี่ยมันเพิ่งจะเท่าไหร่อันนี้เก้าเองคุณ
เป็นไปได้ของ
เพราะว่าเดี๋ยว เฮ้ยมันเลือกให้กูนะเนี่ยมันเพิ่งจะเท่าไหร่อันนี้เก้าเองคุณ เออแล้วก็นี่ชื่อด้วยเอชื่อข้างหน้าด้วย
มึงอย่าพูด เวลาถ่ายคลิปอ่ะ
เดี๋ยวเอาเป็นเพลงก็ได้เออชื่อข้างหน้าเออนั่นแหละชัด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 เออเดี๋ยวค่อยส่ง นั่นแหละ นี่แหละนี่แหละเออ สวยสวยสวย เออ
เออสวยเลยพอดี
เออกล้องเอ็มได้เนอะ
เออสีฟ้า
เอเอาให้ยาวๆเลยให้จบเลยให้จบข้างนี้ด้วยเออ นั่นแหละเต็มตัว
เออแล้วมาที่รถแล้วก็ส่ง เต่าสเรนนะคะ เต่าสเรน
ตายเห็นไหมตาย อู้ชัดเลย เอาทิ้งเยอะ เอ๊ะไทยกูหน่อยดิ
อย่าไปเอา
ห้าร้อย